นี้ก่อน
อืม
อันนี้คือตัวพับกระจก
อืม
ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกซ้ายขวา เลื่อนซ้ายคือปรับกระจกซ้าย เลื่อนขวาคือปรับกระจกขวา นะ พอมากระจกเสร็จปุ๊บ เรามาเรื่องไฟ เพราะไฟหน้าเราเป็นออโต้ ล็อกนี้เลยคือปิด ล็อกที่สองคือเปิดไฟหรี่ ล็อกที่สามคือเปิดไฟหน้าปกติ
อืม
ล็อกที่สี่คือไฟออโต้
อืม แต่ถ้าเราบิดไปอันที่สี่เลยตั้งแต่แรกคือเราเปิด
ก็มันก็จะเป็นไฟออโต้ให้กลางวันกลางคืนจะทำงานให้เอง
อ๋อโอเค
แล้วก็ตัวนี้สามารถเอาออกมาได้ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับไฟ
ระดับไฟคือ
ระดับไฟหน้า สมมติว่ารถไฟหน้าทุบของแล้วหน้ามันเชิด
อ๋อ อืมอืม
ไฟตัวนี้สามารถปรับต่ำลงมาได้
โอเค แล้วปุ่มเนี้ย
อันนี้เป็นตัวลดแสงเรือนไมล์
อืมโอเค
จะขึ้นที่หน้าจอ dynamic
โอเค
ลดแสงเรือนไมล์ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟตัดหมอก
แต่มองหน้า
ตัดหมอกหน้า
โอเค
ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดไฟส่องกระบะท้าย ตัวนี้เป็นไฟส่องกระบะท้าย
ส่องกระบะท้าย
ฟอร์ดจะมีตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปไฟส่องกระบะท้าย
ส่องกระบะท้ายตรงเกาะป้ายอะเหรอ
ไม่ใช่ครับ หลังกระบะท้ายเราเลย
อ๋อ
กลางคืนจะเห็นชัด
อืมโอเค
มาต่อไป ระบบล็อก ประตูฟอร์ดจะสามารถเปิดประตูออกได้เลย สมมติว่าถ้ารถล็อกอยู่
อืม
แล้วคนขับ คนฝั่งซ้ายจะลง
อืม
ระบบจะปลดล็อกฝั่งซ้ายอย่างเดียว
จ้ะ
แต่ถ้าคนขับลงระบบจะเปิดล็อกสี่ประตูเลย มาแล้วก็มาที่พวงมาลัย พวงมาลัยระบบแรกคือระบบ Cruise Control ระบบนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ความเร็ว 60 กิโลเมตรขึ้นไป กด Cruise Control หนึ่งทีจะแสดงผลที่หน้าจอ แล้วก็กดเซตบวก แล้วก็สามารถยกคันเร่งยกเท้าจากคันเร่งได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าแตะเบรกปุ๊บ ระบบจะ cancel ถ้าจะกลับมาใช้ใหม่กด
ระบบหยุด
reset ตัวนี้
ต้องกด reset ทุกครั้งที่เราเริ่มใหม่
ก็คือสมมติว่ามันมีสองกรณี เราจะกดตัวนี้ซ้ำแล้วมากดเซตบวกก็ได้ แต่ยุ่งยาก ถ้าเราสมมติเซตไว้แล้ว100เรามากด reset ตัวนี้ ความเร็วก็จะตั้งกลับไปที่100เหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ตัวล่างคือ lim lim คือ limit ตั้งสามารถตั้งได้เลยสมมติอยากตั้งความเร็วไม่เกิน60รถก็จะเหยียบได้ไม่เกิน60 limit ตัวนี้ ยกเลิกกดซ้ำตัวเดิมจะยกเลิกการทำงานให้ แล้วก็ปุ่มบนนี้จะคุมหน้าจอ TFT ด้านขวา ปุ่มซ้ายตรงนี้คุม TFT ด้านซ้าย ระบบเพิ่มเสียงลดเสียง ตัดเสียง รับโทรศัพท์ ข้ามเพลง วางสาย ระบบ sync sync ตัวเนี้ยถ้าเชื่อมต่อกับ iPhone กดหนึ่งทีจะเป็น sync ตัวในรถ
Please say a command.
แต่ถ้ากดคาไว้แล้วเชื่อมต่อกับ iPhone จะเป็น Siri
Siri คือ
I didn't get that.
Siri เวลา
Could you
Siri อันนี้
คน
say it again?
ใช่ไหมอ๋อโอเค
Siri แล้วก็ตัวนี้ไฟ ถ้าแค่ต๊อปไฟเฉยๆกดขึ้นมา ปกติ ถ้าต่อไฟสูงคาไว้ก็กดลงไป แล้วก็ระบบก้านไฟตัวนี้ อันนี้เป็นตัว delay ตัวหมุนในเนี่ยเป็นตัว delay ของก้านปัดน้ำฝน
อืม
ถ้าตบขึ้นหนึ่งทีคือการทำงาน auto ถ้าตบขึ้นอีกก็คือการทำงาน manual
ไม่สมมติเราตบ auto แล้วครั้งหนึ่งทีแล้ว
สมมุติว่าแบบอยากจะปรับ manual ก็ตบขึ้นอีกหนึ่งทีก็เป็น manual
อ๋อก็คือคลาย
ถ้าตบขึ้นหนึ่งทีคาไว้อะคือการทำงาน auto เวลาฝนตกหรือว่าน้ำสาดใส่หน้ากระจกรถ รถมันจะปัดฝาปลดปัดเอง
อืม โอเค
แล้วก็ หลักๆเลยถ้าตั้ง ถ้าตั้งตัวหน้าจอ พี่บีถ่ายในหน้าจอก็ได้ เพราะว่ามันจะเห็นชัดมากกว่า ถ่ายในหน้าจอ หน้าจอโหมดแรกจะเป็น Display Mode คือ Distance คือระยะที่รถจะวิ่งได้ ไมล์วัดรอบ อุณหภูมิจะอยู่ด้านใน อันนี้คือ Speed คือเวลาเราขับรถความเร็วเท่าไหร่
อืม
ส่วนใหญ่จะอยู่หน้าโหมด Distance มา แล้วก็ทริป1ทริป2เวลากดเข้าไป ถ้าจะ reset trip กดโอเคคาไว้เท่านั้นเอง ถ้าเป็นไวแท็กง่ายมากเลย มันก็จะ reset trip ให้ไม่ใช้เหมือนเดิมกดซ้ายออกมา
โอเค
เมนูที่3เป็น Full Economy เป็นกราฟ ของ เวลารถใช้งาน มีเป็นกราฟแนวนอน แนวตั้ง ระยะกิโลเมตรวิ่งล่าสุด reset เหมือนกันเลย กดโอเคคาไว้ ก็จะมีบอกอยู่ข้างใน เขาก็จะ reset ให้เหมือนเดิม แต่เมนูนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อืม
หลักๆเลยที่ต้องตั้งค่าให้ลูกค้า Driver Assist Check นะครับ ตัวนี้คือตัวปัดน้ำฝน หลักๆ นี่ Setting มาที่ Setting Vehicle Lock แล้วก็ติ๊ก Auto Lock ถ้าตั้ง Auto Lock ให้ลูกค้า
Auto lock นี่คืออะไรล็อกประตูอัตโนมัติหรือ
ล็อกประตูอัตโนมัติครับ
แค่
เวลา รถวิ่งไปแล้ว
ล็อกอัตโนมัติ
เราจะล็อกอัตโนมัติ แล้วใน Vehicle จะมี Lighting Lighting คือตัวนี้ ตัวนี้เป็น Follow Me Home มีรุ่นตั้งแต่ XLT ขึ้นไป จะตั้ง delay ได้ว่า 120 วิ 20วิ
อ๋อ
เวลาเปิดไฟสูง สาดเข้าบ้าน แล้วก็มันจะดับให้เอง นะ แล้วก็มาโหมด display setup distance เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าเป็นฝรั่งลิตรต่อกิโลเมตรหรือไมล์ก็เลยก็ได้
อืม
และอีกอันหนึ่งเกจถ้าเราอยากให้ไมล์วัดรอบขึ้นฝั่งซ้าย แล้วก็ติ๊กที่ Full and Text ไมล์วัดรอบจะขึ้นมาฝั่งซ้ายอีกอันหนึ่งส่วนใหญ่ผมจะตั้งแบบนี้ให้ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นองศาฟาเรนไฮต์ให้เซลเซียสให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีอะไรก็จะเป็นโหมดปกติ โอเค ตรงนี้จบ
เนี่ยต้อง
หนึ่งคลิป เอาทีละคลิปก็ได้พี่
อ๋อโอเคกดอย่างนี้ใช่ไหม
กดหยุดเลยก็ได้ครับ